คำเตือน กรุณากด stop และอ่านก่อนนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโลกทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Topstory กับการจัดอันดับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่บนโลกนี้ กับผมกิจจิ พิธีกรหน้าแก่เสียงเหี้ย ทางช่อง SUKITJI Chanel ตามธรรมเนียมของรายการเรานะครับผมวันนี้เรามี สิบ อันดับประเทศที่มีสาวขายบริการทางเพศเยอะที่สุด จะมีประเทศอะไรนั้นไปดูเลยครับผม อันดับที่ สิบ สาธารณรัฐโดมินิกัน สาธารณรัฐโดมินิกัน ประเทศหมู่เกาะแห่งทะเลแคริบเบียน ทวีปอเมริกากลาง โดยนมและทรวดทรงองเอวของสาวประเทศนี้นั้นไม่ได้มินิเหมือนชื่อประเทศเลยแต่อย่างใด แถมภูมิภาคนี้ยังขึ้นชื่อเรื่องการขายแตดอยู่แล้ว ซึ่งคนหาข้อมูลมาก็ไม่รู้ว่ามึงคิดได้ไง โดยมินิกันมีผู้หญิงทำงานด้านนี้ราวๆ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนเลยทีเดียว
Okay.
อันดับที่ เก้า กัมพูชา หรือว่าเขมรที่เรารู้จักกันนั่นเอง แม้ประเทศนี้จะมีกฎหมายต่อต้านการขายแตดอยู่แล้วก็ตาม แต่ความเงี่ยนมันก็ไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆ และที่น่าสลดหดเหี่ยวยิ่งกว่านั้นคือ มีเด็กกระโปกจำนวนมาก ถูกส่งไปทำงานด้านนี้ และยังไม่พอที่หนักกว่านั้นบางราย พ่อแม่ส่งลูกตัวเองไปขายเพื่อแลกกับเงิน เรียกได้ว่าเถื่อนดิบจริงๆ อันดับที่ แปด เนเธอร์แลนด์ การขายแตดถือเป็นเรื่องถูกกฎหมายของประเทศนี้ โดยมีกรุงอัมสเตอร์ดัมเป็นจุดศูนย์กลาง เพราะเต็มไปด้วยสถานที่แว้นยามราตรีมากมาย แต่มีเงื่อนไขว่าสถานที่ที่ให้บริการและคนที่ให้บริการ ต้องมีการป้องกันอย่างรัดกุมและปลอดภัย มาต่อกันเร็วๆเลยนะครับผมกับอันดับที่ เจ็ด ประเทศแดกหญ้า เฮ้ย ไม่ใช่ เคนยา เป็นประเทศที่อันตรายสัสๆเลยทีเดียว เพราะเนื่องจากคนขายแต่ส่วนใหญ่ ยังเป็นเด็กกระโปกขาดลีลาและความรู้ ทำให้อาจติดเชื้อเอดส์และโรคติดต่อต่างๆทางเพศอื่นๆได้ อันดับที่ หก ฟิลิปปินส์ ถึงแม้การขายแตดในประเทศนี้จะเป็นเรื่องผิดกฎหมายก็ตาม แต่ก็นั่นแหละครับผม ความเงี่ยนมันไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆ และเงินก็เช่นกัน เนื่องด้วยประเทศนี้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และธุรกิจการขายแตดก็ยิ่งแพร่สะพัดมากขึ้น แหม เรียกได้ว่า มึงทำกันเป็นธุรกิจเลยทีเดียว ขนาดที่ว่ามีนักท่องเที่ยว สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเที่ยวที่ประเทศนี้เพื่อมาแดกตับโดยเฉพาะเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า โคแดกเบียร์ เฮ้ย โคลัมเบีย มึงยังจะกล้าเล่นนะ ดินแดนโคเคนแห่งอเมริกาใต้ นอกจากขึ้นชื่อเรื่องสารเสพติดแล้ว เรื่องการขายแตดก็ไม่เคยน้อยหน้าชาติใดในโลกเลยทีเดียว ยิ่งถ้าลูกค้าหน้าตาดีและหุ่นล่ำอย่างกระผมด้วยแล้วก็กะหรี่โคลัมเบียก็ยินดีจะลดราคาให้ด้วยเป็นพิเศษเลยนะ อันดับที่สี่ อินโดนีเซีย การขายแตดในประเทศนี้ถือเป็นเรื่องถูกกฎหมาย จึงทำให้เป็นที่นิยมของสายแว้นยามราตรี เรียกได้ว่าร้านเหล้าที่ไหนในเมืองไม่มีกะหรี่นี่เชยเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบริการ เดลิเวอรี่ ผ่านอินเทอร์เน็ตอีกด้วย อันดับที่สาม สเปน นอกจากจะเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามแหลมเป็ดแล้วก็ตาม เรื่องการขายแตดก็ไม่เบาเลยทีเดียว เพราะเป็นเรื่องถูกกฎหมายในประเทศนี้ ด้วยสาวน้อยสาวใหญ่ส่วนมากจะมาจากอเมริกาใต้ เพราะอเมริกาใต้เคยตกเป็นเมืองขึ้นของสเปนมาก่อน
D J Erwin.
อันดับที่สอง บราซิล มาต่อกันเร็วๆเลยนะครับผมกับประเทศนี้ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องบอลโลกแล้ว ยังจะขึ้นชื่อว่ามีสาวงามติดอันดับต้นๆของโลกด้วย จึงพลาดไม่ได้เลยทีเดียวที่จะมีการขายแตด และมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แวะเวียนมาประเทศนี้มหาศาลเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นประเทศที่สวยงาม และมีประเพณีครื้นเครงมากมาย ผมบรรยายมาขนาดนี้ สรรพคุณเยอะขนาดนี้ มีใครล่ะที่จะไม่อยากไป หาขัวมึงเอ้ย และมาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับผม กับอันดับที่หนึ่ง ฟังแล้วทำใจดีๆนะครับ อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ ประเทศไทยแลนด์ของเรานั่นเอง
Okay.
ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเอ่ยวาจาภาษาอะไรดีนะครับผม ตกใจไม่น้อยเหมือนกัน ด้วยจำนวนการขายแตดกว่า สามล้านคน หรือมากกว่านั้น ปัจจุบันนี้มีอยู่ทุกหย่อมย่านเลยทีเดียว ไปไหนก็เจอ ไม่ว่าจะเป็น sex phone เปิดกล้องบนเว็บ และโซเชียลแชทต่างๆ นางก็ฟาดหมด หรือจะเป็นในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คงจะไม่ต้องเอ่ยถึง มีอยู่แทบทุกจังหวัดเลยทีเดียว และยังไม่พอ ประเทศไทยเรานั้นยังมีมนุษย์กลายพันธุ์ที่ขึ้นชื่ออีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกย์กระเทย ทอม เลสบี้ หรือแม้แต่กระทั่งผีก็ยังต้องข่มขืนนะฮะ และไม่รู้ด้วยเหตุผลอันใดชายไทยของเรานั้นก็หื่นซะเหลือเกิน
Okay.
ไม่ว่าจะไปแอบเอากางเกงในชาวบ้านมาดม ยกทรงหรือเสื้อใน ขนาดปู่วัยสี่สิบยังคึกอย่างกับเด็กสิบขวบ นอกจากนี้กฎหมายก็ยังคลุมเครือ
Erwin.
และไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้อีกด้วย อ่า นะฮะ ก็จบกันไปแล้วกับ สิบ อันดับที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า และกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกเพศทุกวัยที่ทนฟังและทนดูผมจนจบนะฮะ ถ้อยคำหรือวาจาใดที่ผมเอ่ยไปแล้วมันไม่เพราะพริ้งหรือว่าสะเดาะหูทุกท่าน หรือว่าผมเอ่ยไปแล้วมันไปเสียดสีใครบางคน ผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ช่วยกรุณากดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช anel เล็กๆที่ก็ไม่มีคนติดตามอย่างผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย